ครับผม สวัสดีครับ วันนี้หนานตุ๋ยปากิ๋นจะปาไปแอวปลาครับผม เดี๋ยวเราไปแอวปลาด้วยกันครับน้อ เราเขาจะไปแอวไปนอนอยู่ปุ่นนะครับ จะไปย่ากำกินกินกันนะครับ จะไปรอว่าครับ จะมีเมนูอย่างให้กินพวกนะครับ ไปกับรถกู้ใจนะครับ รถกู้ใจคันนี้นะครับ จะขึ้นไปแอวปลานะครับ วันนี้จะปลาตุ๋ยปากิ๋นจะปาไปแอวปลาครับ นี่ครับเส้นทางที่เขาจะไปครับ ต้นเลยครับปลาที่เขาหันไก่ๆบนดอยไปเลยนะครับ โอเคครับผมไปกันเลยครับ
อันนี้รถเสบียงนะครับบรรทุกเสบียงมาครับน้ำกับอาหารนะครับเต็นท์นะครับ ใส่ข้าวหลามไว้กินเมื่อคืนนะครับ เตรียมที่นอนไว้สำหรับคืนนี้นะครับ นอนกันเจ็ดแปดคนนะครับ
ครับผมสวัสดีครับวันนี้หนานตุ๋ยปากิ๋น จะปาว่า แมวปลานะครับได้อย่างยากกับกินมือเมียงให้กินนะครับ แกงหยวกกล้วยหกปีกล้วยหกใส่ไก่นะครับ เดี๋ยวไปดู เครื่องปรุงนะครับมีอย่างปลาล่ำนะครับ ไปเลยครับไปดูเครื่องปรุงกันครับ วันนี้เนี่ยเมนูแกงหยวกกล้วยแกงปีใส่ไก่นะครับ อุปกรณ์ก็มีเนื้อไก่นะครับ มีรสดีนะครับ ชูรส พริกแกง ปลาห้านะครับ เกลือแล้วก็ น้ำปลานะครับ เดี๋ยว จะ เนี้ยฮือพอนะครับ เดี๋ยวปรุงให้กินนะครับว่าจะใส่อย่างไรนะครับ เอาหั่นนะครับหยวกกล้วยหกมามาหั่นแล้วก็ ซอยแจ่น้ำไปก่อนนะครับ
ริ้วริ้วริ้วเอาใยกล้วยนะครับ ติดติดทางในออกนะครับ แล้วก็แจ้ไว้นะครับ
เสร็จแล้วก็ ซับเลยนะครับ หั่นเป็นแว่นๆแล้วก็ เอามาซับนะครับซับ ให้ละเอียดหน่อยนะครับ เพื่อที่เราจะได้นำไปแกงปีด้วยนะครับ ปีก็ตุ๊บครับตุ๊บให้มัน นุ่มๆนะครับแล้วก็แกะเอากับทางไหนมัน ซอยเข้าใส่นะครับ เอาตั้งในมันใส่ครับ ใส่ผสมลงไปครับหยวกกล้วยฮกเลยนะครับปีกล้วยฮกนะครับ กล้วยปลาครับจะหวาน แกงแล้วจะหวานหอมนะครับ ฉีกลงไปเลยครับฉีกใส่ลงไปเลยครับ คำเดียวก็จะได้ปรุง นะครับเดี๋ยวก็ได้ลงมือทำกับข้าวทำกินนะครับคุณพ่อนะครับ จะข้านนะครับ ข้านไปเก็บมาจากหน้าผาเมื่อกี้ครับ ใส่จะข้านมาไว้ใส่นะครับ สมุนไพรครับสมุนไพรเมืองเหนือบ้านเขานะครับ จะข้านนะครับ นี่ดอกนางแล้วนะครับ เดี๋ยวใส่จะข้านใส่ดอกนางแล้ว
กึ่งเนาะ
ตอนนี้ก็เอาเกลือกับพริกแกงใส่ในหม้อไปปั้นนะครับ เริ่มแล้วครับเริ่มทำกับข้าวแล้วครับ หลังจากใส่พริกแกงเข้าไปแล้วใส่ห้าแห้งนะครับ ปลาป่นนะครับ ปลาป่นตัวนี้ใส่เกลือใส่พริกแกงลงไปครับ ครับผมคั่วพริกกันนะครับ คั่วพริกหอมๆนะครับ เจียวน้ำไปหน่อย คั่วพริกหอมๆนะครับแล้วแรก ใส่ไก่ลงไปเลยครับ ใส่ไก่ลงไปเลยคนครับผมนี่ ใส่พริกแกงลงไปหน่อย คนเลยครับ อยู่ป่านะครับกินแบบป่าๆเนี่ยแบบป่าๆนะครับเอวดอยครับวันนี้ ฝนตกครับ ครับผม ล้วนไก่จนสุกได้ตีแล้วนะครับ เอาน้ำเปล่าเอาน้ำ สะอาดใส่ลงไปเลยครับน้ำเตี๋ยวเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปเลย นี่ออมไว้ก่อนครับ เสร็จแล้วก็ออมไปก่อนนะครับ ออมแล้วเดี๋ยวจะได้ปรุงเครื่องครับ ครับหลังจากน้ำเดือดแล้วก็ เติมเครื่องปรุงลงไปเลยครับ น้ำปลาห้าใส่ไปก่อนครับ น้ำมาห้าครับสองจ้อนครับ รสเห็นน้อยครับรสเห็นน้อย รสดีเห็นน้อยครับ รสดีเห็นน้อย เติมฝาไปครับ น้ำฝา เดี๋ยวเราใส่ผักเลยครับผม ผักไปเลย กล้วยหกผีกล้วย ผีกล้วยหกหยวกกล้วยหกนะครับ ครับใส่ลงไปเลยครับ ใส่แล้วครับ ครับ หลังจากจะข้านเขาซอยเรียบร้อยแล้วก็ได้ดอกลังแล้วมาหน่อยครับ ดอกลังแล้วมาหน่อยใส่เลยครับ ใส่จะข้านใส่หมดเลยครับ ใส่ละก้นเลยครับ ก้นไปเลยใส่ตะข่านให้หน่อยหอมตะข่านเหมาะครับหวานจวก แกงหยวกกล้วยหกกับปีกล้วยหกนะครับ ใส่ไก่ครับ
กว่าลูกบ้านออกมา
ไก่เตรียมเสบียงลูกบ้านมานะครับไก่นะครับ ถ้ามัน สุกแล้วนะครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะได้จิ้มพอนะครับ
มะกอกนี่มันสีส้ม
ว่ามันจะล้ำขนาดไหนความล้ำนะครับ โอ้โหห้อนไอออกกุยๆเลยนะครับ ก่อนจะจิ้มเดี๋ยวขอเลี้ยง ผีหม้อให้หน่อยนะครับ
หันแถวนกยุงนะหมอลงไปกี้นะ ไม่ย่อยนะ
แต่นกยูงพ่อสองตัว
พาไปจุดชมวิวหันนกยุงบินขึ้นสองตัว
อือหือสุดยอดความอร่อยเลยครับ
ไม่ได้ ไม่ได้เอากล้องมาสักอย่าง
เจออีพีหน้า
มันบอกมีหลักฐาน
เดี๋ยวนี้กับข้าวล้ำๆเพื่อพร้อมกันครับ
มันอยู่เป็นคู่เนาะ
อีพีนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับเด้อเจ้าหมูล้อกินข้าวแล้วครับไหวติ๊กๆแล้ว
บินขึ้น ใช่ก็
โอเคครับผมเดี๋ยวป้ากันครับบ๊ายบาย
แต่มันน้อยนึงนะ ที่ชมวิวนะ